แจ้งข่าวดีชาวสวนยางพาราค่ะ วันนี้ยางพาราทั้ง 4 ชนิดปรับตัวเพิ่มขึ้นทุกชนิดเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวดีชาวสวนยางพาราทุกท่านค่ะ ก็คือราคากลางของยางพาราประจำวันที่ 12 มกราคม 2567 นะคะ วันนี้เพิ่มขึ้นทุกตัวเลย เรามาเริ่มกันที่น้ำยางสดณหน้าโรงงาน DRC ไม่ต่ำกว่า 35% ประจำวันที่ 12 มกราคม อยู่ที่กิโลกรัมละ 57 บาท 20 สตางค์ต่อกิโลกรัม ปรับเพิ่มขึ้นมา 1 บาทนะคะ จากเมื่อวานนี้ถือว่าปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นมากนะคะ 1 บาท ต่อมานะคะเป็นยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน 3% ราคากลางวันนี้ 55 บาท 42 สตางค์ต่อกิโลกรัม ปรับเพิ่มขึ้นจากเมื่อวาน 50 สตางค์นะคะ ยางแผ่นรมควันชั้น 3 ชนิดไม่อัดก้อน ราคากลาง 58 บาท 62 สตางค์ต่อกิโลกรัม ปรับเพิ่มขึ้นมาจากเมื่อวาน 1 บาท 27 สตางค์ ถือว่าปรับเพิ่มขึ้นมากนะคะสำหรับยางแผ่นรมควันชั้น 3 ค่ะ และสุดท้ายเลยก็คือยางก้อนถ้วย DRC 100% ค่ะ ราคากลางวันนี้ 46 บาท 82 สตางค์ต่อกิโลกรัม ปรับเพิ่มขึ้นมา 80 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะคะสำหรับยาง 4 ชนิดวันนี้ปรับเพิ่มขึ้นทุกชนิดเลยค่ะ ยินดีกับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราด้วยค่ะสำหรับยางท้องถิ่นไม่รู้ว่าจะปรับเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะคะ สามารถแจ้งมาได้เช่นเคยสำหรับท้องถิ่นไหนราคาเท่าไหร่กันบ้างค่ะ